แซ่บค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้ำพามากินส้มตำกับปลาแซลมอนสดเด้อจ้า มาเลยจ้าลุยนำกัน แซลมอนสดๆจ้ะ สะใจค่ะใครก็อยากมากินขนมจีนนำเด้อจ้า สวัสดีท่านผู้ชมเทโล
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิเป็นปีใหม่หรือปีเก่ากะ กินบ่ยาจักเทื่อเด้อจ้าตำบักหุ่งนี่แซ่บคือเก่าบ่เคยเบื่อจักเทื่อจ้ะ เอาเลยจ้ะ มาเลยจ้า แซลมอนคำใหญ่ๆจ้า เอาเลยจ้ะ คนน้อยไปแล้วเด้อจ้า ย่างมากวนคราวเดียว ห่อใส่เลยจ้า ใส่ผักกาด แซ่บค่ะ คนอยู่เมืองไทยเป็นแนวใดแน่จ้า ฉลองปีใหม่กันคือสิม่วนคักเนาะจ้า ปีใหม่ได้หยังกินกันเนาะจ้า ข้าวปุ้นเส้นเหนียวๆเลยจ้ะ ทอดเนื้อ กินแต่ตำบักหุ่งและออกฮ้อนท้องแล้วจ้า กินข้าวกับกัน กินกับกระเทียมโทนดองเลยจ้ะ ส้มตำคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้า คันสิตำจืดๆก็บ่แซ่บเนาะ เนื้อทอดกับข้าวเจ้า บ่ได้มาข้าวไว้ก็เลยบ่มีข้าวเหนียว กระแดะใส่ไม้ตะเขียบด้วยจ้ะ มาลุยนำกันเลยจ้า